เฮ้ย ปั่น เอ็งทำการบ้านมาส่งครูยังวะ
ยังจะให้ถามอีกเหรอ เออ ก็รู้อยู่ว่าทำการบ้านกันตั้งแต่เมื่อวาน รวมกันสามคน ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ ไม่ผิดหรอกจิ้ม มายังไงเราก็ทำการบ้านด้วยกันเราก็ช่วยๆกันไง โอเค ไปโรงเรียนแล้วเรา go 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 ไปกันไอ้ปั่น go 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 รอข้าด้วยดิถึงโรงเรียนละ
ท้องฟ้าช่างแจ่มใสจริงๆ
เอาเฮ้ยทำไมครูมาทำไมตัวเราหดลงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันจิ้มรีบเข้าโรงเรียนเถอะสายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนกัน
แบบนั้นดีกว่า
จะกลัวทำไม
แล้วว่ารีบเข้าโรงเรียนเถอะ go go go
เอ้า ไปกันซะละ ยังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้วันเสาร์จะมาโรงเรียนกันทำไมเนี่ย ในที่สุดก็ได้กินสักทีเฟรนช์ฟรายยักษ์ กินได้อยู่ถึงปีหน้า <laughs> ไปห้องพักครูดีกว่า ได้กินสักทีงำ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 งั้นก็วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน
เอาการบ้านมาส่งครับ นี่ครับครูการบ้านที่ทำให้นักเรียนทุกคน สมุดยักษ์และก็ข้างบนให้เขียนชื่อแต่ละคนว่าทำงาน แล้วชื่อใครบ้าง
ยอดเยี่ยมแต่ว่าครูแม่จะบอก
บอกมันเลย แต่ไม่รับคำขอไม่รับคำลงโทษนะ
วันนี้วันเสาร์พวกเองมาโรงเรียนกันทำไมเนี่ย
นั่นดิจะมาโรงเรียนกันทำไมเนี่ยไม่รู้แหละ แต่เอาการบ้านมาส่งแล้วรับไป
อือหือถ้าเต็มหน้าครูเลยนะ เอาวางดีๆก็ได้ เอ๊ะ ใครโทรมาทำไมอ่ะ สวัสดีครับผมนักข่าวเองตอนนี้มาจะแจ้งครับ มีอะไร มีพ่อมดสุดโหดอันตรายมาเยือนหมู่บ้านเราครับ ให้ระวังตัวด้วยนะครับ และจะระวังตัวยังไง ก็อาจจะซุกหัวนอนอยู่ที่บ้านมั้งครับ วางสายไปเลยไป ตูดตูดตูด โอเคได้ยินกันแล้วนะ
ครับ กลับมาเถอะ go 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 เดี๋ยวก่อนนะมันเดินเล่นสวนสาธารณะทำไมเนี่ยเดี๋ยวโดนพ่อมดสุดโหดเล่นซะหรอกเขายังไม่มาถึงที่นี่เลย
สั่ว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 
นี่ใครเหรอ
แนะนำตัวแบบสั้นๆแล้วกันนะ ข้าคือพ่อมดที่อยู่ในข่าวไง
ยังไม่รู้เลยว่าโหดแค่ไหนเนี่ยพ่อมดจะโหดสักแค่ไหนกันเชียว
ไฟเลเวล1
อ่ะเฮ้อ
แค่นี้เหรอ ทำไมกระจอกจังเลย ไปที่อื่นดีกว่า
สัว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 แกทำอะไรเพื่อเด็กๆล่ะ
ก็แค่เจ็ดเบาๆแค่ลูกไฟเลเวล1เอง
แกกล้ามากกับเด็กนะ เก่งแต่กับเด็กหู
ลูกไฟเลเวล10
อาเฮือ
แค่นี้เองเหรอ ไปที่อื่นดีกว่าสั่ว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 เห็นว่าพ่อมดสุดอันตรายที่นี่ก็เหรอ ไปไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงมันวิ่งหนีไปแล้วครับ
งั้นเหรอ เถอะ ทันเดอร์ เออ ได้แค่นี้เองเหรอคนที่จะมาจำอีกจัดการข้าเนี่ย โอ้ยบาดเจ็บสาหัสเลยไม่มีอะไรแล้วข้าไปก่อนแหละสั่ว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 เราแพ้พ่อมดงั้นเหรอ ไม่มีช้าหรอก
โอ้ยบาดเจ็บสาหัส
อ๋อเด็กๆโดนอะไรกันมาเหรอ
ผ่ามดนั่นแหละ
อ๋อฉันก็ถึงโดนเล่นงานเหมือนกันสั่งชุดเดียวข้า เกือบตายเลยอะ
ต้องฆ่าพ่อมดให้ได้
เป็นไปไม่ได้หรอกขนาดแบทแมน ที่ส่งมายังตายแล้วเนี่ย
โถพ่อคนนี้มันเก่งจริงเลย แกต้องยอมรับแหละนะโคตรเก่งเลย เก่งตาม ที่เขาเล่าเดินจริงด้วยเพิ่งไปหาหมอเสร็จ ไม่มีตังค์จ่ายก็เลยหนีออกมา
เดี๋ยวให้เงินไปจ่ายนี่ราคา10 ล้านเอาไปกินขนมซื้อของเล่นอะไรทุกอย่างในโลกนี้ก็ได้นะ
ยูฮู ขอบคุณครับต้องไปซื้อช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทชิงชุง
ไม่มีอะไรแล้วไปก่อนแหละ
ไปกันเถอะเพื่อนๆ
โอ้โหได้ตังค์แล้วชิ่งเลยนะ กูเมตาเลย ต้องไปจัดการพวกเด็กๆซะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องเนี่ย ต่อดีครับเปิดโมดไซเบอร์สู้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 ดีแหละทีนี้แหละแต่ได้มีลูกน้องเยอะๆเลยไปดีกว่าไปหาลูกน้องเพิ่มสู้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 จุดตรงนี้จะไม่มีใครมานะเนี่ย
ได้ตังค์แล้วซื้อขนมเรียบร้อยมาเดินทะเลดีกว่าไม่เดี๋ยวก่อนนั่นน้ำมันร้อนที่สุดไม่อันตรายนี่ ไม่มีแล้วนี่แหละจังหวะเหมาะ จะได้ล้างแค้นให้เพื่อนสักทีขยายักษ์ เขามีหน้าของคือ เด็กที่มีเวทมนต์อยู่พอสมควรนิดหน่อยน่าสู้กับ ท่านได้นะ
นี่คือเด็กที่สู้กับข้างั้นเหรอ ไฟ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
จงดูดเข้าไปในไฟ
โอ้ยร้อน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 เหมือนจะสู้ไม่ได้แล้วเออเ
เด็กแค่นี้สู้ข้าไม่ได้หรอกนะข้าเป็นระดับผู้ใหญ่ หรือพ่อมดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ที่จะสู้กับข้ามันเร็วไป 1,000 ปี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหนีก็ไม่ได้ร้อนร้อน
อ่อนให้เด็กมาหน่อยแล้วกัน ไฟจงหยุดซะ ลาวา
เจ๊แล้วทำไงดี ต้องใช้ไม้ตาย เกือบเงา
นี่มันเหมือนแบบอะไรเนี่ย เฮือ
ไปดีกว่า
และเด็กชายคนนี้ก็สามารถจัดการพ่อมดสุดแข็งแกร่งลงไปได้ แต่เขาก็มีความแค้นกับเด็กคนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เสื้อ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 
มันจะดูถูกเรามากไป เดี๋ยวเจอกันนะ เด็กคนนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ skill สลับงานนี่มัน skill เวทมนต์ ถึงจะ ชั้นต่ำแต่ก็ถ้าโดน skill ยังแรงมันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะ เวทมนต์ชุดใหญ่ เดี๋ยวล่า skill เสร็จเดี๋ยวเจอกัน ไอ้ปั่น ถ้าสแกนแล้วแกน่าจะชื่อปั่นนะ ไม่รอดแน่ ท่านครับทำมาหาใครไม่เจอเลยครับท่าน เดินสติกลับมา ไอคนนี้ไม่ได้เรียกเลยนะเนี่ย มาสู้กันเถอะแอนติกลับมาแล้วน่ะ ไม่ค่อยอยากจะสู้เลย แต่ว่าไอคนนี้มันก็จำกัดจัดการยากซ่าซะด้วยสิ เข้ามาเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป
สู้กันเลยดีกว่ามา เปิดโหมดไซเบอร์ สถานที่นี้เหมาะกับการต่อสู้ อีดีเกต มาตรงนี้นี่แหละที่เหมาะๆอย่าโมเสวลามาสู้กันเถอะ ทันเดอร์ เออ แรงเสียเหลือเกิน แค่ ดอดเองนะเนี่ย เนี่ยจิ้มตาเลย เป็นยังไงล่ะ อ่ะ คือเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แพ้ละไฟลักเก็ต โอ้ยร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก เวทมนต์ชั้นสูงเลยนะเนี่ย ชั้นสูงอะไรยังไม่ใช้ยังไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำ ต่อไปเป็นเวทมนต์ที่ฉันใช้ประจำ ลูกไฟเลเวล 10 สู้สู้สู้ต่อยมั่ง เฮือ เจ็บสาหัส งั้นก็มาสู้กันแบบรัวๆไปเลย ลูกไฟเลเวล 10รัวๆพิษลากา เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะคือเอ้ยมองแกอะไรมากฉันเกิดจะสู้ไม่ไหวแล้ว แค่ฉันต่ำไปเลดมอนเลเวล 10ไฟด้ากะ จบแล้วงั้นเหรอแต่ฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ หน่อยต้องใช้ท่าไม้ตาย แต่เราเก็บอุตส่าห์เก็บมาความลับมาตั้งนาน สุดท้ายก็ต้องปล่อยสักทีสินะ ขอโทษนะพ่อมด แต่ว่าแกต้องไปตายซะ ดาบฆ่าพ่อมดจงออกมา เป็นไงล่ะเป็นไง เฮือ โอ้โอ้ย damage ของแกมันแรงขนาดนี้เหรอ ขวดเหล้ายักษ์วิเศษ ไปตายซะ เป็นไงล่ะ สิ้นฤทธิ์แล้วไงล่ะ แค่เนี้ยกระจอกมากๆแหละ แต่ว่าฉันก็เกือบตายเหมือนกันนะแกนะ โอ้ยน้ำที่บอยขอโทษนะ แต่ skill ของแกแรงจริงๆ เกือบตายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นฝ่ายชนะ
พ่อหยุดได้แล้วนะ ผมไปเล่นกับเพื่อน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 ครูผอไล่ผมออกจากโรงเรียนมาเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อค่อยสอน ไปเถอะนะ เดี๋ยวพ่อต้องเคลียร์กับไอ้นี่อีก
แล้วนี่ใครอ่ะ
จัดการมันเลยลูก มันเป็นคนที่ฆ่าพ่อเกือบตายเลยแหละ
ได้จัดให้
อะไรกันอีกวะเนี่ยอ่ะทำอะไรก็ทำเลย
ผมก็มีเวทมนต์พยุงเหมือนกัน โอมไซลากาบาเชีย
เฮ้อ นี่มันพลัง skill เวทมนต์ระดับไหนกัน คลอก สิ้นฤทธิ์ไปน่าจะเคลียร์นะ
ไม่มีอะไรผมไปก่อนแหละสัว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 
เอาเฮ้ยไอ้นั่นมันหายไปไหนมาน้อยน่ะไม่มีอะไรเลิกเราไปดีกว่า go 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 ต้องแปลงกายไม่ให้คนรู้ว่าเราเป็นพ่อมด โดยเฉพาะลูกเราเห็นเวลาเป็นพ่อมดเหมือนเดิม โอมแปลงร่าง
โอเค แปลงกายเสร็จแล้ว น่าจะไม่มีใครรู้ว่าเราแปลงกายเป็นคนนี้
ลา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  อ้าวนี่ใครอ่ะ
ข้าคือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไอเด็กคนนี้มันไม่รู้หรอกว่าเราแปลงกายเป็นจากคนนอกโลกนี้ เด็กคนนี้จะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ
บ่นอะไรพึมพำอ๋อโอเคโอเค
เอาจิ้มนั่นใครอ่ะ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้คนใหม่
แล้วชื่ออะไรอะเราอะ มันไม่รู้ชื่อจริงของพ่อมดอย่างเราหรอกชื่อเล่นอะนะ แล้วก็บอกชื่อเล่นมังปอมไปให้มันแล้วกันนะอ๋อข้าชื่ออะไรดีวะ อ๋อข้าชื่อโจ้งเอง โจ้งเหรอไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ ลุงโจ้
ไม่ต้องเรียกลุงก็ได้นะ ไปเถอะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะจิ้มพรุ่งนี้วันอังคาร วันจันทร์เธอหยุดอะ
อ้าววันนี้วันจันทร์เหรอ
ใช่แล้วเตรียมตัวโดนหักคะแนนด้วยข้าให้ไปโรงเรียนแล้วมาเดินเล่นถัดสาธารณะ
เอ้า
เฮ้ยระวังบอลยักษ์ฮะอะไรเหรอ เอาเฮือเอาเฮือหนีดีกว่าสู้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  โอ้ยตกตึก
อ้า ครอก
คลอก10 นาทีต่อมาเฮ้ยเกือบตาย ลืมไปว่าพ่อมดอย่างเราลืม healing มาโอ้ยไม่เสียท่าเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเราตาย ลุงฟื้นมาได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าอย่าเรียกลุง เมื่อกี้นี่แหละ
อ้าวถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปก่อนแหละ go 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 go
ไปซะละฮะดีละ เดี๋ยวเราไปฝึกใช้ skill ของฝึกใช้เวทมนต์ของเราดีกว่า teleport ตรงนี้แหละ แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นห้องของเวทมนต์ไม่ใช่มิติโลก แต่ทำไมมันเหมือนจังเนี่ย ลองใช้เวทมนต์แยกร่างดีกว่า โอมก๊อปปี้ ก๊อปปี้นั่นตัวเองมาแล้ว แต่ต้องฝึกใช้ skill นี้ให้เยอะๆนะเนี่ยจะได้พูดรู้เรื่องแล้วก็ แต่ตอนนี้มันขยับได้แล้วทำไมเราเป็นพ่อมดแล้วทำไมเราใช้เวทมนต์นี้ไม่ค่อยได้ อ๋อ เราเพิ่งได้เวทมนต์นี้มาใหม่ๆนี่
อุกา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 
พูดเหมือนคนป่านะ ลองใช้ skill ลูกไฟดิ
อุกาอุกา
อือหือยอดเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย
อุกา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 
แปลภาษา
แล้วผมต้องทำอะไรอีกไหมครับท่านอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเมื่อกี้ที่พูดล่ะ
ลูกไฟเลเวล1
ยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ย ร่างแยกของฉันขยับได้ใช้เวทมนต์ได้แต่เหลือยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ แค่นี้ก่อน warp กลับไปที่โลก โอเคเรียบร้อยแล้ว warp ไปดูข่าวดีกว่า มาแล้วเปิดทีวีช่อง 3ประกาศตอนนี้มีข่าวด่วนแล้วนี่มีอุกกาบาตลูกยักษ์กำลังจะพุ่งแล้วและมีคนส่งกระแสยานว่ามันพูดได้ว่ามันบอกว่าทุกคนบนโลกที่ใช้ skill ได้ครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย เรื่องใหญ่จริงพูดโคตรเร็วฟังไม่ค่อยชัด นั่นแหละครับ และระดับพ่อมดแม่มดจะทำต่อไปยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับ จะชนโลกภายใน5 4 3 2 1มาเดการละหยุดเวลา warp โอม skill หยุดเวลาทำลายของแล้วงั้นเหรอ เอ้ยจะไม่ไหวแล้ว ถ้าเรายิ่งแบงกายอย่างนี้เราจะยิ่งอ่อนแรงลง กลับร่างเดิมดีกว่า
กลับร่างเดิมแล้วรีบรีบจุดด้วยก่อน โอม เฮือ
ดีใจด้วยครับ คุณได้รับ skill เพิ่ม1 skill
อะไรกัน เราไม่สามารถหยุดอุกกาบาตแต่นั่นแหละมันเป็นลูกยักษ์ เราได้รับ skill อะไร
skill กับเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงงั้นเหรอ นี่มัน skill ระดับของโลกแล้วเนี่ย ฮะ up skill level 100แต่ก็ยังเสียดายอยู่นะ ที่เราไม่สามารถอุกกาบาตนั้นไว้ได้เฮ้ย อยู่นี่เองสินะครับ พ่อมด ฮะข้ามี skill ระดับของโลกเลยนะ ผมก็มี skill ระดับ อะไรอะ skill เนี่ย thunder ว่ายังไงนะ เฮ้อ ชนะแล้ว เสียท่าจะได้แล้ว skill นั้นมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ก็เลยบินหนีออกมาก่อน มันตามไม่ทันหรอก ใครว่าผมตามไม่ทัน เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย อย่ามารีบ มาสู้กันเลย ถ้าจะเอาก็เจอ skill แรงๆไปเลย ลอยกลางอากาศ เฮ้ยนี่มัน skill อะไรเนี่ย โอ้ยยืด ใช้ skill ไม่ได้ แค่เนี้ยนะ ข้าใช้แค่ skill แรงโน้มถ่วงเอง นี่มัน skill จับครองโลกอย่างแท้จริง
จิ้มเกิดอะไรขึ้น
จัดการพ่อมดให้ก่อนเถอะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
โอเคจิ้ม
skill อะไร
ลำแสงพิฆาต
อะเฮือ ครับ เอาเราออกจากการแรงนี้ดูก่อนแรงโน้มถ่วงก่อน
skill เราไม่ใช่แนวนั้น
เออจริงด้วยว่ะ
เอาจริงๆ skill เราก็โหดอยู่นะ damage แรงเหมือนกัน
หนีดีกว่าสู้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 ฮะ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 แล้วที่จริงแล้วโรงเรียนเรามีกี่คนเนี่ย
สี่คนอีกคนนึงยังไม่เปิดเผยตัวตนเลย ไม่ค่อยมาโรงเรียนอ่ะคนนั้นอ่ะ
เออใช่เห็นว่าเป็นนักเรียนใหม่
มีครูหนึ่งคนผอ.หนึ่ง
พาโลงหนึ่ง
เอาเด็กๆมาทำอะไรที่นี่
เพิ่งจัดการกับพ่อมดเสร็จแล้ว
อย่าบอกนะว่า พวกเธอจัดการได้น่ะ
หนีไปแล้วครับ
skill ของพวกเธอคืออะไร
เลเซอร์
สายธรรมชาติ thunder สายฟ้านั่นแหละ
Oh my god skill แรงมาก แต่ก็สู้ครูไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ skill ของครูคืออะไร
แล้วจะอึ้ง
อ่ะดูดูดู
ต้องมีคนใช้ต้องมีคนหนึ่งอ่ะ
งานผมเองได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ มาเดี๋ยวใช้ skill ให้ดู โอมดู skill
ฮะอะไรนะอุ้ยขยับไม่ได้
แค่นี้ครูก็ได้ skill เธอมาแล้ว
skill โหดมากอ่ะ
อันนี้ skill มัน max อยู่แล้วนะคะไอ้ครูเนี่ยดึงดูดได้10 skill
โอ้โห
และครูยังมี skill คืน skill ด้วยนะ
ทำเลยเร็วๆ
คืน skill
อ่ะเฮือ เหมือนตัวเองมีพลังเพิ่มขึ้น
นั่นแหละดี
skill โคตรเทพอ่ะ
ทีนี้ก็ดึงดูด skill ของพ่อมดได้ดิ
นั้นคงจะไม่ได้เพราะว่า พ่อมดก็จะอาจจะคุ้มครอง skill ไว้แล้ว
แล้วพ่อมันไม่ฉลาดล่ะ
ก็โดนไปดิ แต่ว่าการที่จะคืน skill ในวันถัด ต้องในวันถัดไปถึงจะได้รับ skill คืน เป็นเงื่อนไข
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราต้องชนะพ่อมดแน่ๆ
อีเดเกต
อ้าวเรามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
นี่มันที่ไหนเนี่ย
เหมือนเหยียบอยู่บนพื้นหญ้าเลยอะ
นั่นก็เพราะมันคือเวทมนต์โอม อาเฮือ
นี่สินะพ่อมด
ที่เขาล่ำลือกันว่าเก่งอะ
ทันเดอร์
อาเฮือ ครอกฟี่
ไหวไหม
ไหวมั้งดูสภาพก่อนเถอะ
งั้นเดี๋ยวหนูจัดการเอง
ทันเดอร์เลเวล10
เอาของจิ้มไม่ได้มี level max อยู่แล้วเหรอ
มีก็แค่พูดชื่อเลี้ยวอย่างนั้นแหละ
แต่มันก็จะแรงขึ้นนะ
คลอก
ครูไปก่อนนะ ซัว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 
อย่าที่นอนดีกว่า โอ้ยชาไปทั้งตัวไม่ไหวแล้วสงสัยต้องนอนควบคุมแน่ๆ
ฉันยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะนี่คือเวทมนต์สงสัยจะอ่อนให้พวกแกเกินไปถ้ามีเวทมนต์พันกว่าชนิดอะ
โกงเกินไปแล้วแล้วจะมีใครจัดการได้ไหมเนี่ย
หมดประโยชน์ละ ลูกไฟเลเวล1อ่ะเฮือ ครอกฟรี
โอ้ยค่ะ
ไปที่อื่นดีกว่า ซัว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 
1 ชั่วโมงผ่านไป
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยเกือบตายเดี๋ยวเมื่อกี้ใช้ลูกไฟเลี้ยวไหนเนี่ย
น่าจะ1ไม่ก็10นะเพราะเขาชอบใช้
กลับบ้านเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ go go go
ไปด้วย
ถึงบ้านแล้วนะข้านอนก่อนนะ
ข้านอนมันก็อีกนะ ครอกฟี่
หลับกันหมดแล้วนั่นแหละ ไปซ้อม skill ดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ไปละ เฮ้ยตื่นละ
ตื่นแล้วเหรอ
ใช่ตื่นแล้วไปเล่นกันเถอะ
นี่บ้านครูไม่ใช่เหรอ
รู้เหมือนกันเห็นเขียนว่าครูไม่รู้ครูไหนก็เลยเข้ามาก่อนแอบเข้ามานอน แล้วเขาก็ยังไม่กลับมาเลย
นั่นเลยบ้านครูใคร ให้อนุญาตให้เข้ามาเนี่ย
ก็พวกเรานี่แหละครับอนุญาตให้เข้ามาเอง
ไปกันได้แล้ว
เลเซอร์น้ำ
เออเฮือ
โคตรน่ากลัวเลย
นะนะ
นี่ป้านใคร
พ่อมด
ข้าว่านะ นี่ ใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย สีขาวทำไม
หรือจะเรียกว่าพ่อมดผมม่วง
หรือพ่อมดเสื้อขาว
พ่อมดผมม่วงมากกว่า
เรียกข้าว่าพ่อมดเท่แล้วกัน เพราะข้าชื่อเท่ แล้วข้าจะได้บอกมันทำไมวะเนี่ย
เตรียมตัว ต่อสู้
แพ้แน่นอน ขนาดเราสองคนชนะได้นะตอนนี้ อย่าเพิ่งดูถูกสิ ใครขยับเจอเวทมนต์ ยกเว้นข้าคือกรรมการ
ขี้โกงอ่ะ
ลูกไฟเลเวล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าหยุดพูดละ
แค่นี้ก็กลัวจะใส่ลูกไฟเลเวล35สักหน่อย ไม่เคยใช้เลยเวทมนต์เลเวลนี้ โคตรน่ากลัว ขยับปากก็ไม่ได้นะ
เลเซอร์
ลูกไฟเลเวล35
อาเฮียคลัก
นิ่งไว้ ลูกไฟเลเวล35อาเฮือคลอก นี่แอบย้ายที่นอนอีกแล้วเหรอ โอ้ยจะตาย
นอนเวทมนต์ไหน เลเวล1เลเวลไหนก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ต้องจัดการให้ราบคาบ ลูกไฟเลเวล1ไม่เอาดีกว่า ลูกไฟเลเวล10เผื่อไม่ตาย
ช่วยด้วย อาเฮีย
อาเฮือ แค่นี้ตายซะละ ยังไม่ใช้เลเวล100เลยนะ100จะบาดเจ็บสาหัส
ทำอะไรเด็กโรงเรียนผมเนี่ย เดี๋ยวปัดดูดสกิล
ลูกไฟเลเวล27
เรียกไม่เห็นสวยเลย เฮือคลอก
ทำไมมีแต่คนชอบพูดว่าครอกจังเลยเนี่ยตอนที่ใกล้ตายเนี่ย เป็นแล้วหน้าไหม น่าจะสลบไปแล้วแหละ
จริงๆเด็กสองคนนั้นไม่ได้ตายนะครับ เขาสลบไป อีกประมาณ1 อาทิตย์น่าจะฟื้นแล้ว
ไปดีกว่า ไปแล้วนะ go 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 ลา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  ได้ทำหน้าปกติสักทีนะทำแต่หน้าเครียด
พ่อมดคนนั้นจำเราไม่ได้นะ แต่คงก็จะมองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะเราคืออาจารย์ของพ่อมดคนนั้น เก่งมากนะเก่งกว่าข้าอีกทำข้าตายเลยเนี่ย
เหมือนมีเสียงใครพูดเลยอะ เราคงหูแว่วไปเองมั้ง
เฮ้ย ศิษย์เอกของข้าเนี่ยมันเก่งจริงๆเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป